สุขกายสุขใจอย่างนี้อยู่อย่างชาญฉลาด
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะเข้าสู่รายการชาญชรา รายการที่จะพาเราทุกคนมาเตรียมความพร้อมเพื่อก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุด้วยความรู้และปัญญาค่ะ 10 อาชีพที่เคยไปอ่านแล้วก็เคยไปดูนะคะ มี 1 อาชีพที่ได้รับความนิยมมากๆ นั่นก็คือนักเขียนหรือว่าการเขียนนั่นเองค่ะ ทางกระทรวงวัฒนธรรมนะคะได้มีโครงการดีๆขึ้นมาค่ะสำหรับผู้ที่มีใจรักในงานเขียน รักในงานสารคดีนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณนฤเบศ สมฤทธิ์นะคะ ซึ่งเป็นผู้ที่รับผิดชอบโครงการวัยเกษียณเขียนสร้างงาน โครงการนี้จะสามารถสร้างรายได้ให้กับผู้สูงอายุได้อย่างไร แล้วจริงๆแล้วเหมาะสมกับผู้สูงอายุหรือไม่ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะชื่อโครงการน่ารักมากเลย
ครับ
วัยเกษียณเขียนสร้างงาน
ครับ
ตอนนี้เรามีการอบรมมาหลายรุ่นแล้วใช่ไหมคะพี่นฤเบศ
ก็จริงๆโครงการนี้เป็นโครงการที่ได้รับทุนจากสสลนะครับสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยนะครับ
ค่ะ ค่ะของกระทรวงวัฒนธรรม
ครับเป็นปีแรกครับที่ได้รับทุนนะครับก็
อืม ค่ะ
เริ่มจัดไปเมื่อเดือนมีนานะครับจะสิ้นสุดครั้งที่7ในเดือนมิถุนาครับวัตถุประสงค์จริงๆแล้วเนี่ยเราก็อยากจะให้ผู้อยู่ในวัยเกษียณเนี่ยได้ใช้ศักยภาพของตัวเองในด้านการเขียนเนี่ย
อืม ค่ะ
ออกมาอย่างเต็มที่นะครับซึ่งจะนำไปสู่การสร้างงานด้วยนะครับ
อืม
อันดับที่2ก็คืออยากให้ผู้ที่อยู่ในวัยเกษียณเนี่ยที่มีความรักการอ่านการเขียนเนี่ยได้มาเพิ่มทักษะตัวเองนะครับ คือมาเรียนรู้หลักนะครับในการที่จะสร้างงานซึ่ง ครั้งนี้เนี่ยเรามีเนื้อหาอยู่2อย่าง
อืม
ครับคือสอนการเขียนความเรียงหรือว่าสารคดีสั้นนะครับและอีกข้อหนึ่งที่สำคัญมากก็คือการเขียนพล็อตหรือเค้าโครงเรื่องครับ
ค่ะ อืม
ครับเราเริ่มต้นจากการที่ วิทยากรโครงการก่อนนะครับมีอยู่2ท่านครับ
ค่ะ
ท่านแรกก็เป็นศิลปินแห่งชาตินะครับ
อื ม
อาจารย์อรสมสุทธิสาครนะครับส่วนท่านที่2อันนี้ก็เป็นกูรูด้านการเขียนพล็อตอยู่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครูก๊อฟครับครูก๊อฟหรือดร.สรรัตน์จิระบวรวิสุทธ์นะครับ
อืม โครงการวัยเกษียณเขียนสร้างงานตรงนี้ไม่เพียงแต่ทำให้ผู้สูงอายุนั้นได้มาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ได้มาพบเจอเพื่อนฝูงแล้วยังสามารถสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้ได้อย่างไร
ก็ปลายทางนะครับปลายทางจากการอบรมระยะสั้นเนี่ยเราก็หวังว่าทุกท่านเนี่ยจะได้รับทักษะเบื้องต้น
ค่ะ
ในการคิดเขียนเรื่อง
ค่ะ
หรือว่าคิดพล็อตนั่นเองนะครับซึ่งการคิดพล็อตเนี่ยวิทยากรได้บอกแล้วครับว่าพล็อตเรื่องนี่เป็นหัวใจของ การเขียน ที่เรียกว่าสหสื่อนะครับก็คือว่า พล็อตเนี่ยสามารถที่จะไปเป็นทั้งสื่อด้านนวนิยาย
อืม
ด้านเรื่องสั้นนะครับหรือว่าในด้านของ
ค่ะ
ละครโทรทัศน์
ค่ะ
บทละครโทรทัศน์นะครับหรือว่าด้านเสียง
อืม อืม
ก็คือทำพอดแคสต์ต่างๆนะครับ
อืม
คล้ายๆว่าเป็นหัวใจของการเขียนเรื่อง ก็หวังว่าทุกท่านเนี่ย ที่เข้ามาอบรมเนี่ยครับท้ายที่สุดแล้วเนี่ยจะได้มายืนอยู่ตรงนี้ครับตรงที่ว่าเรามีทักษะในการคิดเขียนพล็อตแล้ว
อืม ค่ะ
ท่านจะได้เอาไปฝึกฝนเขียนให้มันชำนาญขึ้นนะครับ
ค่ะ
ชำนาญขึ้นแล้วก็นำไปใช้ในการสร้างงานของท่านนะครับ
ค่ะ ผู้สูงอายุที่มาร่วมโครงการนั้นเขามีความสุขจริงๆมาจากหลากหลายภูมิภาคเหลือเกินทีนี้เดี๋ยวเราไปรับฟังจากนักเรียนตัวเป็นๆกันบ้างนะคะว่าเขาจะรู้สึกอย่างไรกันบ้างสำหรับโครงการนี้
ครับ
อาจารย์อรสมสุทธิสาครศิลปินแห่งชาติ และครูกอล์ฟดร.สรรัตน์ ให้ความรู้อย่างมากเลยทำให้เกิดแรงบันดาลใจในการที่จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาเขียนงานในพื้นที่ให้เกิดขึ้นเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ต่อคนรุ่นหลังอีกต่อไป
อันแรกพอเห็นชื่อโครงการก็รู้สึกว่าโครงการนี้แหมโดนใจเราเนาะมันมีสองคำที่โดนก็คือว่าวัยเกษียณกับคำว่าสร้างงาน เพราะว่าพอดีตัวเองเพิ่งเกษียณแล้วก็คิดว่าการเกษียณของเราเนี่ยอายุ 60เนี่ยไม่ได้แปลว่าเราต้องหยุดทำงานเนาะมันยังมีงานที่เราสามารถจะสร้างได้แล้วก็สร้างให้เกิดคุณค่าได้ แต่โครงการนี้ทำให้เราสร้างงานด้วยการเขียนนะคะ ซึ่งก็คือเขาให้เราเรียน2เรื่องคือเรื่องพล็อตกับเรื่องสารคดีวันนั้นอันเนี้ยก็เป็นจุดแรกที่ทำให้เราสนใจที่จะเข้าร่วมโครงการ
แหมนักเรียนแต่ละท่านนะคะต้องบอกว่าก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาขาอาชีพหลังเกษียณที่น่าสนใจมากๆซึ่งหลายๆท่านอาจจะมองว่าเกษียณอายุราชการไปแล้วจะไปทำสวนไปเป็นเกษตรกรแต่อาชีพนักเขียนค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจมากๆวันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากพี่นฤเบศเป็นอย่างสูงค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับครับ